ครับคนเรานี้ก็ มีหลายบทบาทมีหลายหน้าที่มีหลายประเภทเหมือนกัน วันนี้จะกล่าวถึงคนอีกประเภทหนึ่งที่ ค่อนข้างออกมาท้าทายสังคมในบางประเด็นบางมุมมอง จนมีคนเปรียบเทียบว่าเป็นคนสายล่อฟ้า นะครับก็เสี่ยงต่อการที่ จะได้รับผลกระทบจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาฟังบทกวีที่มีชื่อว่า คนสายล่อฟ้า มาฟังดูว่าเป็นอย่างไร เมฆตั้งเค้าฟ้าทึบทึมอึมครึมหม่น อยู่ระหว่างความสับสนแห่งยุคสมัย ท่ามดวงเมืองราศีที่เปลี่ยนไป ความตะแบงแฝงในหัวใจคน ย่อมต้องเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติ พร้อมจะฟาด ลงมาจากฟ้าหม่น ร้องครวญครางแปลบปราบทุกมณฑล ผ่าเปรี้ยงบนปัตตภีฤดีดาน ผู้เห็นต่างสังเวยกระแสฟ้า มอดไหม้ลงต่อหน้าล้างเผาผลาญ คึกคะนองปรวนแปรกระแสทาน ลงวิ่งเล่นกลางลานจึงมอดม้วย แม้กระยิมยืนหลบใต้ร่มไม้ใหญ่ ก็อาจไม่ปลอดภัยรู้ไว้ด้วย พลาดพลั้งเผลอเปรี้ยงม้วยมอนอ่อนระทวย ศพไม่สวยเกรียมตายเป็นสายล่อฟ้า ฟ้าพิโรธซุกซ่อนกายใต้อาคาร อย่ากำเริบเสิบสานเสนอหน้า เลิกเหิมเกริมกวัดแกว่งขวานขึ้นทายท้า วีรบุรุษผู้กล้าอย่าเพิ่งรบ มุทะลุดุดันเข้าฟันฝ่า สดุดีด้วยน้ำตาคราเป็นศพ ฝูงแมลงเม่าเคล้าแสงดับไฟคบ ในที่สุดจุดจบไม่ต่างกัน อย่าเพิ่งด่วนไปตายคนสายล่อฟ้า ออมพลังความกล้าไว้สร้างสรรค์ อัศนีบาทกราดเกรี้ยวหื่นลงทัน ฟ้าสดใสสักวันค่อยไตร่ตรอง